ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ รู้หรือไม่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือที่เราเรียกติดปากกันว่า สส. มีหน้าที่หลักๆ คืออะไร ออกกฎหมาย พิจารณางบประมาณรายจ่ายเพื่อพัฒนาประเทศ เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ และเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือข้อเสนอแนะ ซึ่งหน้าที่ต่างๆ จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างยิ่ง สส. ประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน 500 คน แบ่งเป็นสองส่วนคือ สส. แบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน 400 คน และ สส. แบบบัญชีรายชื่ออีก 100 คน ซึ่งสมาชิกทั้งสองประเภทมาจากการเลือกตั้งของประชาชน โดยแยกบัตรเลือกตั้งเป็นสองใบ ซึ่งวาระการดำรงตำแหน่งจะมีสมัยละ 4 ปี นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th กกต. สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย